สื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย โดยศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กว่าจะมาเป็นอาหาร สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงต้นกำเนิดของอาหารหลักที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือเนื้อสัตว์นั่นเองครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในแต่ละปี คนไทยบริโภคเนื้อสัตว์มากถึง 36 กิโลกรัมต่อคนต่อปี โดยคิดเป็นเนื้อไก่มากถึง 13 กิโลกรัม รองลงมาเป็นเนื้อหมู เนื้อปลา เนื้อวัวตามลำดับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพแล้ว ปีปีหนึ่งเรารับประทานเนื้อไก่ต่อคนเป็นน้ำหนักเทียบเท่ากับไข่ไก่เบอร์1ถึง 186 ฟองเลยล่ะครับ นอกจากการบริโภคในประเทศที่สูงแล้ว ไทยยังถือเป็นผู้ส่งออกเนื้อไก่แปรรูปหลักของโลก โดยเราส่งออกเนื้อไก่เป็นอันดับที่ 4 ของโลก รองจากบราซิล สหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรป โดยในปี 2020 คาดการณ์ว่าเราจะผลิตเนื้อไก่กว่า 3.5 ล้านตัน หรือ 3,500 ล้านกิโลกรัม ซึ่งบริโภคภายในประเทศถึง 70% และส่งออกต่างประเทศ 30% คิดเป็นกว่า 1 ล้านตันเลยล่ะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่ากว่าจะมาเป็นอาหารในจานที่เรารับประทานกันในแต่ละวัน เรื่องราวการเดินทางของเนื้อไก่นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยครับ สายการผลิตเนื้อไก่เริ่มต้นจากการนำไก่ปู่ย่าพันธุ์มาจากต่างประเทศ มาเลี้ยงแยกไว้ในฟาร์มเพาะพันธุ์เฉพาะ เมื่อไก่ปู่ย่าพันธุ์ให้ผลผลิตออกมา เราจะเรียกลูกในรุ่นนี้ว่า ไก่พ่อแม่พันธุ์ โดยเราได้มีการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์บางส่วนเข้ามาจากต่างประเทศด้วยครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่กระทงเหล่านี้จะถูกเลี้ยงในโรงเรือนแยก ใช้เวลาประมาณ 20 สัปดาห์ เมื่อไก่แม่พันธุ์ฟักไข่ ไข่เหล่านี้จะถูกส่งไปยังโรงฟัก ทำการฟักโดยใช้เครื่อง ใช้เวลาประมาณ 20 วัน เจ้าลูกเจี๊ยบที่ออกมา เราจะเรียกว่า Day Old Chick หรือลูกไก่อายุ 1 วันครับ เจ้าลูกไก่อายุ 1 วันเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังฟาร์ม ซึ่งหลักๆแล้ว ฟาร์มเลี้ยงไก่กระทงเพื่อการค้าจะมีอยู่ 3 ประเภท คือ ฟาร์มของบริษัทรายใหญ่ที่มีการผลิตแบบครบวงจร ตั้งแต่การเลี้ยงไปจนถึงการแปรรูปเพื่อบริโภค และฟาร์มที่มีการทำสัญญากับบริษัทรายใหญ่ หรือที่เรียกว่า Contract Farm ซึ่งฟาร์มเหล่านี้จะเป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ของเกษตรกร โดยจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการเลี้ยง มีการทำสัญญาประกันราคา และปริมาณการรับซื้อที่แน่นอนจากบริษัทใหญ่ครับ นอกจากนี้ยังมีฟาร์มอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือฟาร์มรายย่อย ซึ่งเลี้ยงไก่เพื่อจำหน่ายอย่างอิสระ โดยจะมีสัดส่วนน้อยเมื่อเทียบกับฟาร์ม2ชนิดแรกครับ ในปัจจุบันเราใช้เวลาเลี้ยงไก่กระทงอยู่ที่ประมาณ 5 สัปดาห์หรือ 35 วันครับ โดยที่ไก่เลี้ยงเหล่านี้จะมีน้ำหนักเต็มที่ประมาณ 1.8 ถึง 2 กิโลกรัม ก่อนที่จะเดินทางไปยังโรงชำแหละครับ จริงๆ แล้วการเลี้ยงไก่มีความซับซ้อนกว่าที่ได้อธิบายอีกมากนะครับ เพราะถ้าจะให้อธิบายโดยละเอียดแล้ว จะต้องพูดถึงอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ การทำวัคซีน การให้ยาเมื่อไก่มีอาการป่วย ระยะหยุดยา ซึ่งหากเป็นฟาร์มที่ได้มาตรฐานแล้ว จะมีสัตวแพทย์คอยดูแลและควบคุมการใช้ยาอยู่ครับ เราจึงมั่นใจได้ว่าเนื้อไก่ที่รับประทานมีความปลอดภัยแน่นอนครับ เมื่อเข้าสู่โรงชำแหละ หรือบางคนที่เรียกว่าโรงฆ่าหรือโรงเชือดนั้น ตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ ไก่จะต้องมีการพักก่อนเข้าเชือด และจะต้องมีการตรวจสุขภาพก่อนการชำแหละ โดยสัตวแพทย์หรือพนักงานตรวจโรคสัตว์ที่ได้รับการอบรม ไก่ที่มีสุขภาพดีไม่มีโรคเท่านั้น ถึงจะผ่านเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ส่วนไก่ที่มีอาการป่วยจะถูกแยกไว้ชำแหละที่หลัง เพื่อนำไปเป็นอาหารสัตว์ครับ ไก่จะถูกแปรรูปออกเป็นหลายรูปแบบตามความต้องการของผู้รับซื้อ เช่น ไก่กลมทั้งตัว หรือตัดแยกแบ่งชิ้นส่วน โดยในประเทศของเรา เรามีการบริโภคเครื่องในด้วย เครื่องในเหล่านี้ก็จะถูกแยกออกมา และถูกส่งไปสู่สายการจำหน่ายอีกสายหนึ่งครับ ภายหลังการชำแหละก็จะต้องมีการตรวจคุณภาพกันอีกรอบ โดยจะทำการคัดเอาเนื้อไก่หรือเครื่องในที่มีรอยโรคต่างๆ เช่น ฝีออกด้วยครับ เมื่อไก่ถูกแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อชนิดต่างๆแล้ว กว่า 90% ของเนื้อไก่ที่ผลิตจากสายการผลิตของบริษัทใหญ่ จะถูกแช่แข็งหรือแปรรูปเพื่อส่งออก และอีก 10% จะกระจายเพื่อการบริโภคภายในประเทศครับ ส่วนฟาร์มที่เป็นฟาร์มคู่สัญญาและฟาร์มรายย่อย จะผลิตเพื่อการบริโภคในประเทศทั้งหมดครับ โดยจะมีผู้ที่ทำหน้าที่ขายส่งมารับเนื้อไก่จากโรงชำแหละ เพื่อกระจายไปยังร้านอาหาร ภัตตาคาร โรงแรม และตลาดสด ซึ่งในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนั้น จะมีผู้ค้าปลีกรายใหญ่มาคัดเลือกเนื้อที่มีคุณภาพ เพื่อส่งเข้าห้างโดยเฉพาะครับ เส้นทางทั้งหมดกว่าจะมาเป็นเนื้อไก่อยู่ในจาน เริ่มตั้งแต่ไข่ที่อยู่ในโรงฟัก ก็ใช้เวลาถึง 8 สัปดาห์เลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กว่าจะมาเป็นอาหารต้องผ่านขั้นตอนต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมครับ เนื้อหาในตอนนี้ยกตัวอย่างมาเฉพาะเนื้อไก่เท่านั้น แต่เรายังมีอาหารที่บริโภคในชีวิตประจำวันอีกหลากหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีสายการผลิตที่เฉพาะและแตกต่างกันออกไปครับ แล้วพบกันใหม่กับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย เรื่องต่อไปจะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้น กด Subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามเพจไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่